กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็เดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันของลุงแปงค่ะ ลุงแปงนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันได้เลขตัวโตเพิ่นว่าหลังจากที่งวดที่ผ่านมาลุงแปงโค้งสุดท้ายก็แตก3ตัวตรงเนาะค่ะงวดนี้ลุงแปงเพิ่นก็มาแบ่งปันแนวทางโค้งสุดท้ายอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของลุงแปงสิเป็นตัวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะลุงแปงค่ะ
เอ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะลุงแปงค่
อสวัสดีทุกคนส่งมาทุกคนวัน
สวัสดีค่ะ
ะ
เออ
คุณลุงค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงแปงค่ะลุงแปงนี่เพิ่นเป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเพิ่นฝันอีกแล้วค่ะเพิ่นสิฝันจังไดก็ให้คุณลุงนี่เล่าความฝันให้เราฟังเนาะค่ะเนาะ
เออพันว่ายาวได้ดอกฟันน่ะ
ค่ะฝันว่าจังไดแน่ค่ะ
แต่ว่า มันต้นเป็นต้นน้ำแน่นะเป็นตะไดตะดีอยู่ พันแบบรุ่นเก่านั่นล่ะแบบนั้นล่ะพันมันคือนั่นขึ้นก้อนก็
ค่ะ
พันให้แต่ผีมาหา
ค่ะ
ผู้ตายอาล่ามาหา
ค่ะ
อืม
ก็บ่บอกหยังต้นบ่เห็นหยังมาซื่อๆมาพันเมื่อคืนนี่ก็พันผีผู้หญิงมาผู้ตายไปแล้วนะ
ค่ะ
มานางมาก็ต้องนั่งเพิ่นมัก เพิ่นนั่งมากอดเพิ่นนะ
ค่ะ
บาดเอาไปมาบาดนี้ ย่างไปไกลเติบ เพิ่นก้องก้นใส่ เปิดกล้องก้นใส่นะ
อืม
ค่ะ
เห็นเป็นศูนย์อยู่กลาง เลขนะ
อยู่หม้องใดคุณลุง
ในก้นเพิ่นน่ะ
อยู่ในก้นเลย
อยู่ใน
เออวันนี้มันก็ย่างไปแต่ก็ยื่นแนมหันแล้วล่ะยื่นแนม เป็นมงกงอยู่
อื
มันวงกงอยู่นะในก้นเพิ่นน่ะ
ม
ค่ะ
เขาว่าหัวเคยเห็นแน่นี่เขาว่า มึงเอามึงเอาเพิ่นว่า มันก็
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
เออมันจะเป็นแบบสูตรงวดของหันละ
งวดเข้าสามตูนบ่ลูก
เออมันเป็นงวดนั่นนะหันละเป็นแนวเดียวกันนะมันเปิดก้นเห็นกล้องก้นขึ้นเทิงนะ
ค่ะ
บางก็มันเป็นเลขศูนย์นำพร้อมนะ
ค่ะ
ในก้นมันนะ
ค่ะ
มันก็คอยเลิกย่างไปไปบอกคอยย่างใกล้ไปมันก็ลุกไป ย่างไปก็ ไปพอแต่ผีนั่นละผีซุ่มผีมันตายนั่นละมันเก่าๆพุ่น
ม่วนเก่าๆท
อืม
เออ แต่ว่า
ี่เคยฝันเห็นเนาะ
เออมันได้ เป็นเหล็กก่อนคอยตีเป็นเหล็กเลยเป็นโซ่เลยนะคอยใช้เป็นโซ่คอยเห็นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นเหล็กสามตัวให้890เลยมา ให้
890
เออบริการเอาตรงๆไปเลยตัวนี้มันไม่เป็นไรละ
เห็น
ค่ะ
อยู่ในก้นเบิดบ่นี่
เห็นแล้วก้นก็เก่าเลขศูนย์อยู่ใน ข้างๆมันนะ
ค่ะ
เป็นวงในข้างมันนะเป็นศูนย์
อืม
ค่ะ
เป็นวง
890บ่คุณลุง
เออ 890ตัวเดียวมันเป็นวงกลนะ
อืม
ในกลอยู่นี่วงกลมอยู่นี่
อยู่
แต่อยู่ท้าย
อยู่ อยู่แก้มก้นข้างหนึ่งแม่นบ่
เออแต่ก้นข้างทั้งนี้
ข้างซ้าย
เออมันเก่าไม่อยู่หน้าเลขศูนย์อยู่แล้ว
ค่ะ
มันเปิดกับ8890ไปเลยนะก็คือ
เปิดนี่ลุงตีเป็นแปด
แปดอยู่แล้วยังไงก็ได้กับแปดมาอยู่แล้วข้างหน้ามันสามโซนนะ 890ตัวเดียว
ค่ะ
ก้นนี่ก็คือเก้าแม่นบ่
เออ
คนก็คือเก่า
บ่ยากก็แปลว่ายากมันเป็นตัวเลขซ้ำตัวเลขนะ
ค่ะ
ซ้ำหันละซ้ำเห็นหนวด
ค่ะ แต่ว่าศูนย์เพิ่นให้เห็นเลยเนาะ
เห็นตัวนี้ซ้ำหันก็เห็นศูนย์มันกงกันอยู่กลางคือกัน
อืม
ศูนย์มันออก04
ก็เห็นคือกันนี่เนาะคุณลุงเนาะ
504 เห็นศูนย์ตัวนั้นเป็นวงกลมกันอยู่กลางคือกันเป็นแบบเดียวกันวงกลมนั่น
ค่ะ
ตัวนี้มันอยู่ขอบอยู่ขอก้น
ตัวนี้อยู่ขอก
ขอก้น
งวด
อืม
เป็นก้น
ก่อนงวดก่อนอยู่กลาง
อยู่กลางเลยอยู่กลาง งวดนี้มันอยู่ส่วนท้ายนะ
เป็นอยู่วันข้างสะโพกบ่คุณลุง
ข้างกระโพกทั้งนี้ เป็นวงกลมนั่นนะ
อืม เป็นวงกลม
ค่ะ
เออแต่ว่าก่อนมันอยู่กลางเลยวงกลมอยู่กลางเลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวหนังสือสีใดบ่
ตัวสีเดียวกันละ เลขนะ ตัวเก่านั่นละ
สีใดคุณลุง
มันสีดำตัวเก่า
สีดำ
เออมันเป็นซอคือกันเป็นซอขึ้นคือกัน
อืม
เป็นซอขึ้นเป็นซอนั่นนะ
ผู้เพิ่
ค่ะ
นกองก้นนี่เพิ่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
มันได้เปียเอาดอกผู้หญิงก็ได้แต่ว่า
อืม
มันก็เป็นซอขึ้นมานั่นนะที่เอาเลขเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็ให้เฮามาแล้วตัวหนึ่งเนาะ
เออ
ม่วนนั้นเพิ่นก็ให้ตีเอาคือเก่าเนาะ
เออเพิ่นให้ซ้ำให้เป็นโซ่คือเก่าซ้ำหันละเออ
ให้เป็นปริศนาเนาะ
พิจารณานะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นจะให้อยู่แล้ว
เพราะว่าเพิ่นบอกแต่ว่ามีศูนย์แล้วเนาะ
มีศูนย์ถ่ายอยู่แล้วถ่าย
ค่ะ อยู่ท้าย
เออ
อยู่ข้างไหนลุงอยู่ข้างขวา
แต่ว่า อยู่ข้างทางนี้มันอยู่ข้างทางนี้
ข้างขวาเนาะ
ศูนย์
ค่ะค่ะ
มันก็กดมาทางนี้มันอยู่ทางนี้นะเลขศูนย์แนวนี้มันกลมอยู่
ค่ะ
เลขเก่ามันก็สิเป็นเก่าอย่างนี้นะมันก็ต้องเปิดมันต้อง890ไปเลยตัวเดียวตรงๆไปเลยนะ
อื มอืม
ค่ะ แต่ว่าให้หมุนหน้าหมุนหลังเอาเนาะหรือว่าลุงมั่นใจเลย
หมุน มันใจสื่อตัวนี้แล้วเขาบอกเห็นว่าส่วนเขาก็บอกว่าใช่
บ่ต้องหมุนจังซี่บ่
หมุนสื่อสองตัวก็สื่อสองตัวก็สื่อเอา9009ไปสั่นหน้ากันสื่อ
ค่ะ
ค่ะ
อื่นนะ
ค่ะ
หมุนเอาเนาะ
บ่ต้องซื้อหลายตัวซื้อเอาซ้ำนี่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คันบ่ออกบ่ออกไปเลยคันเอาออกไปเลยนะ
ค่ะ
ตัดเลนเนาะค่ะลุงเนาะ
เออตัดเลยสองตัว
คืองวดเบิ่งหันน่ะกับ บ่หาแต่ หมุนเนาะ
บ่ได้หมุนหันเขาหาตรงๆไปให้ตัดเลขไปสองตัวก็บอกนั่น
ค่ะ
ค่ะ
สองตัวเล่น4004พ่อบ่ต้องไปหมุนหน้าหมุนหลังมันเปลืองเงินเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือกันเอาตัวเดียวตัวโคไปเลย
ค่ะ
ค่ะ
ตัดเลขเอา
คุณลุงนี่ไปไสคือเห็นเพิ่นกองก้นเพิ่นกองก้นอยู่ไสนี่
โอ้ย นี่ว่าเพิ่นย่างมาไปนำกันแล้วก็ผีล่ะจักไปทางไหนหรอกก็ไปไส
เพิ่นมี แบบว่าเพิ่นมีสองคนเพิ่นเป็นผี
ไปอีด เออสองคนอาล่าพออาล่าไปอีดน่ะมันบ่เป็นหยังตัวนี้
อ๋อ ค่ะที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะ
เออมันก็บ่สนใจเรื่องเรื่องหยังอยากมากินแต่เหล้าเพิ่นน่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าพ่อหมู่กันก็กินแต่เหล้าเนาะ
เพิ่นน่ะ เออ เออมาขอแต่เหล้ากิน
ค่ะ
ค่ะ
บ้านผู้นั้นก็มาฮอดก็ไปย่างไปก็กินเหล้ากันแต่ว่าคนกองก้นใส่อะ
ค่ะ ผู้หญิงก็กินนำกัน
อืม
เออบ่กินแต่
แต่ว่าหันออกหนี้จากหมู่
บ่ได้กินเหล้าแต่ข้อยไม่ให้กิน
อืม
แต่ว่าข้อยว่าเพิ่นเลยกองก้นใส่บาด แล้วเห็นเลขนะ
อ๋อ
แบบว่าเพิ่นสิมากินเหล้าแล้วลุงก็เลยบ่ให้เพิ่นกินว่าเป็น
ค่ะ
เออ
ผู้หญิง
เออผู้ชายก็มาให้กิน
อืม
มาหาข่อยอยู่เฮือนแล้วข่อยพายางนี้ให้ดอกยางไปทางพี่
เพิ่นเครียดเนาะเพิ่นเลยกองก้นใส่
แล้วก็โกนใส่ก็ลูกเขาให้เลขที่แล้วก็ว่านะ
ค่ะ
พอดีกองก้นขึ้นก็เห็นตัวเลขเนาะ
เห็นเลขศูนย์มันกงบักใหญ่หนึ่ง
อืมเห็นสัตว์บ่คุณลุง
นะก็ เห็นสัตว์แล้วเลขศูนย์มันกงขึ้นมาหันละเป็นวงแน่นี่ละ
โตสีดำ
อืม
มันก็จะซอเป็นซอขึ้นนะ
อ๋อ
ซอขึ้นเป็นซอขึ้นแน่นอน ตัวนั้นก็เป็นซอขึ้นกัน
มื้อนั้นก็เป็นท่อตัวมันออกแล้วเลยเนาะ
เออเป็นซอกันสุดก่อนนะมันออกเป็นซอนี่ศูนย์ออกเป็นซอเลย มันมาแต่นะถ้ามันเอาซอออกนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเล่น90ไปเลยนะก็ค่อยมักนะ
อืม
ค่ะ
890ตัวเดียวเท่านั้นละไม่ตัวอื่นเราไม่เท่านี้เขามากเท่านี้ พันเมื่อคืนมันหอนเลยนะ
อืม
พันใส่วันศิลหน่อยเมื่อกี้
890 เนาะ
90เล่น 90ก็สิเน้น90นั่นแหละเขาก็ได้งอน
ค่ะ
ค่ะ เลขที่ลุงนิ่นก็คือ90เนาะ
90คันซื้อสองโต
9009
ถามนี่หมอยมากเว้นก็บ่มี890บ่มีหมดพุ่น
ลอตเตอรี่เบิดเลย
อืมลอตเตอรี่ก็เบิด
หมด
ค่ะ
ก็ขายดีเนาะ
ถ้าเบิ่งเจ้าใหม่เนาะลุงเนาะก็ต้องเพิ่นต้องมารออีกอะ
เมืองเจ้าใหม่มื้ออื่น มาอีกมื้ออื่นต้องมี
ค่ะเอาไปตัดเลนค่ะท่านผู้ชม
เออตัดเล่น
เพิ่นคุณลุงนี่เพิ่นฝัน
เล่นสองโตซั่น
เมื่อคืนนี้เนาะ
90ตัวเดียวโลด 9009ไปเลย
ค่ะ
คันเล่นมักเลขสองโตนะคันสามโตใส่890ไปเลย
ค่ะ
ที่เท่านี้ละ
ค่ะ
เรื่องเล่าเรื่องเล่าวความฝันของลุงมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีแล้วฟันคำนี้ที่บ่ฟันยาวเสือฟันมันจะสั่นๆฟัน
ฝันเมื่อคืนนี้เนาะฝันสั้นๆคุณลุงก็ฝัน
ขึ้นฮ้อนๆ
ค่ะ
สั้นๆค่ะ ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมทั้งให้คุณลุงเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณลุงหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งแนวทางตัวเลขของลุงแปงค่ะ ลุงแปงนี่เพิ่นให้ตัวเลขมาค่ะท่านผู้ชม 890 90 ค่ะ แต่ว่าเพิ่นเน้นแฮง90เนาะค่ะลุงแปงเพิ่นว่าเพิ่นฝันคักค่ะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปตัดเล่นหมุนเล่นเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กับแนวทางตัวเลขของลุงแปงกันทุกคนค่ะ นุชน้อยก็ขอฝากท่านผู้ชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่สิบ่พลาดแนวทางตัวเลขเด็ดๆ ความฝันดีๆ ที่นุชน้อยได้เดินทางไปติดตามมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ